光说，你们那，哎。

บ้านลองเข็มครับลองเข็มครับหน้ามันจะใสสะอาดเลยมันจะออกตลรอดตลรอดแรงตลรอดกาษาเลยออกมันมีแห้งแต่ว่าบ้านใจปลูกใจหยัางได้หมดมันมีแห้งเลยรอยกุไลร้อยกาไลนะครับเป็นพื้นที่ป่าเป็นปลาปลาชนิดนครับยุมยิ้ง Dính nhầm này cái gì lùm ấy nào mình đứng mà hẹp hạt mình đứng <laughs> lấy nến nào Cô mày hít xả mũ ban tay mất lấy